อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้มีหมามาน้องหมามาสายเก่ามานำเสนอสามตัวนะคะ น้องเป็นเพศเมีย อ่าชุดนี้ตัวละสองพันห้านะคะ เป็นหมาบางแก้วแท้นะคะ น้องเป็นสายเก่า น้องฉีดวัคซีนแล้วหนึ่งเข็มนะคะ ราคาสองพันห้านะคะ ชุดนี้น้องดกนะคะ น้องเลยอ่ามีกินนมน้อยนะคะ <coughs> แต่ว่าโตมาน้องจะสวยนะคะ อ่า เป็น เป็นเพศเมียทั้งสามตัวนะคะ มีตัวผู้ตัวหนึ่งค่ะ คอกนี้ปล่อยที่สามพันนะคะ อ่ะการ์ตูนจับมาให้ดูดิ อ่ะ ตัวนี้ตัวเมียตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้ตัวเมียตัวที่หนึ่ง น้อง ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ปล่อยที่สองพันห้านะคะ เป็นบางแก้วแท้นะคะ น้องเป็นสายเก่าโตมารับประกันว่ามีแผงคอมีแข้งสิงนะคะ ว่าขนจะฟูนะคะ อ่ะหมุน อ่ะหมุน ใครหาไปเฝ้าบ้านเฝ้าสวนทักมาได้เลยนะคะ ศูนย์เก้าแปด ห้าสี่หก เจ็ดหนึ่งเก้าแปด ค่ะ เอาค่อยๆหมุนกลับมา อ่า นี่ตัวเมียนะคะ เพศเมียนะคะ ตัวนี้อยู่ที่สองพันห้านะคะ น้องเป็นหน้าโมเช่นะคะ น่ารักน่ารัก พอโตมาน้องจะมีแผงคอ มีแข้งสิงแน่นอนนะคะ หางเป็นพวงนะคะ แต่น้องเป็นสายเก่านะคะ อ่าวาง อ่ะตัวที่สองนะคะ น้องเป็นตัวเมียนะคะ เป็นเพศเมียนะคะ น้องเป็นสายเก่านะคะ โตมาน้องจะสวยนะคะ แต่ว่าชุด ชุดนี้ปล่อยถูกนะคะ โละออกนะคะ ใครหาเฝ้าบ้านเฝ้าสวนเป็นเพื่อนนะคะ ตัวนี้ยี่สิบนิ้วนะคะ ตัวนี้น้องยี่สิบนิ้วใช่ไหม สิบเก้าหรือยี่สิบ อ่ะยี่สิบค่ะ ตัวนี้น้องยี่สิบนิ้วนะคะ เป็นสายเก่า สายเก่าส่วนมากก็จะมี นิ้วครบนะคะ น้องมียี่สิบนิ้วนะคะ เอาค่อยๆค่อยหมุน อ่ะ marking สวยนะคะ marking ก็ดีนะคะ เอาหมุน อ่า marking ก็ดีนะคะ อ่ะค่อยๆหมุนกลับมา อ่า อ่า ตัวนี้สองพันห้านะคะ หน้าผ่าปากคาบแก้วนะคะ ชุดนี้น้องดกนะคะ นมแม่น้องไม่ค่อยพอ แต่ตอนนี้น้องเริ่มอ้วน น้อง น้องเริ่มสมบูรณ์แล้วนะคะ โตมาน้องก็จะสวยนะคะ เพราะน้องเป็นบางแก้วแท้ เพราะแม่น้องก็สวยนะคะ อ่ะ เอาตัวที่สาม นี่ก็ตัวเมียนะคะ ตัวเมียเหมือนกันนะคะ ปล่อยอยู่ที่สองพันห้านะคะ น้องวัคซีนแล้วหนึ่งเข็มนะคะ น้องวัคซีนแล้วหนึ่งเข็มนะคะ เอาหมุน อ่า ตัวนี้ก็สวยนะคะ น้องโตปาจะเป็นขาวน้ำตาลสามสีนะคะ เอาหมุนกลับมา สามสีนะคะ น้องเป็นสายเก่านะคะ ตัวนี้ อ่า กี่นิ้ว อ่า ตัวนี้นิ้วปกตินะคะ อ่า ตัวนี้เป็น เป็นบางแก้วสายเก่านะคะ เป็นเพศเมียนะคะ สองพันห้าร้อยค่ะ วัคซีนแล้วหนึ่งเข็ม อ่ะ นี่นะคะ โตมารับประกันว่าน้องจะมี ขนแข้งสิงมี แผงคอมีอะไรครบทุกอย่างตามกระบวนการของบางแก้วนะคะ เอาง่ายๆวันคือว่าน้องคอกนี้มีหลายตัวนะคะ นมตอนแรกๆก็ไม่ค่อยพอนะคะ แต่ตอนนี้น้องสมบูรณ์แล้วนะคะ กินเก่งแล้ว โตมารับประกันว่าสวยค่ะ ถ้าสนใจก็ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สี่ หก เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด ค่ะ มีจัดส่งทั่วประเทศนะคะ หรือใครจะมาก็ค้นใน Google Google Map ค่ะ ชื่อคอกสุภาพรบางแก้วพิษณุโลกนะคะ น้องอยู่พิษณุโลกด้านหลังมหาลัยนเรศวรค่ะ มาง่ายนะคะ มาง่าย เป็นเพศเมียทั้งสามตัวนะคะ คอกนี้มีตัวผู้หนึ่งตัวนะคะ ทักไลน์มาชมได้ ตัวผู้ปล่อยอยู่ที่ สามพัน นะคะ ตัวเมียปล่อยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะคะ น้องเป็น อ่า บางแก้วแท้นะคะ เป็นเพศเมีย เป็นบางแก้วแท้นะคะ เป็นสายเก่านะคะ มีจัดส่งทั่วประเทศนะคะ น้องอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ค่ะ วัคซีนให้หนึ่งเข็มค่ะ ใครที่หากำลังไม่แพงงบน้อยๆมาชมได้นะคะ อืมก็ตัวเมียนะคะ นี่ก็ตัวเมียค่ะ เป็นสายเก่านะคะ ชุดนี้ปล่อยถูกมากค่ะ สองพันห้าร้อย เท่านั้นค่ะ รับประกันนะคะ ขนน้องอ่อน ขนน้องอ่อนเป็นสำลีเลยนะคะ คือกำหนดโตมาน้องจะเป็นหมาขนยาวนะคะ วันนี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ